สวัสดี FC ทุกคนค่ะ มาถึงคลิปที่ 5 ในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 นี้นะคะ ความฝันที่นำมาเล่าไม่ใช่ฝันของแอดมินเองนะคะ เป็นฝันที่รวบรวมมาจากสื่อโซเชียลที่แชร์กันเอาไว้ในกลุ่มหวยต่างๆ ค่ะ คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมและนำไปเสี่ยงโชคด้วยนะคะ เลือกเลขที่ตรงใจเราที่สุด จะได้ไม่ต้องลงทุนเยอะค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูความฝันที่ 1 กันเลยนะคะ ฝันที่ 1 นี้เป็นผู้หญิงฝันค่ะ เขาฝันว่าตาที่เสียไปแล้ว มาบอกว่าจะไปเกิดแล้วนะ ก่อนไปมีอะไรจะให้เก็บเอาไว้ดีๆ ยื่นมือมารับเอา และสิ่งที่ตาให้ก็คือเลขนะคะ 93 ตัวสีแดงชัดมาก คุณผู้ชมลองเอาไปลุ้นกันดูค่ะ ผู้ฝันบอกว่า ตัวเองนั้นฝันแม่น 80% เลยทีเดียวนะคะ ฝันที่ 2 เป็นผู้ชายฝันค่ะ ฝันว่ามีพายุใหญ่มืดฟ้ามัวดิน มาพัดหอบเอาบ้านพี่ที่รู้จักกันนะคะ หายไปทั้งหลังไม่เหลืออะไรเลย ตัวพี่เขาก็นั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ แล้วพอจะไปสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ก็สตาร์ทไม่ติด ทั้งยกทั้งลากจะเอารถมอเตอร์ไซค์มาหลบพายุ แต่รถก็ไม่ขยับเขยื้อนเลยค่ะ ยกก็ไม่ขึ้น สตาร์ทก็ไม่ติด ทะเบียนรถคันนั้นก็คือ 770 ส่วนบ้านเลขที่ก็คือ 70 ด้วยนะคะ เลขเดียวกัน คุณผู้ชมอย่าลืมกัน 110 กับ 270 เอาไว้ด้วยนะคะ พี่ผู้ชายคนนี้ฝันแม่นมาก เมื่องวดที่แล้วจำได้ไหมคะ ฝันว่าเด็กมาวิ่งชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์เลือดไหลเต็ม อันนั้นออกเลขทะเบียน 3 ตัวท้ายตรงๆเลยนะคะมาดูฝันที่ 3 กันค่ะ เป็นผู้หญิงฝันนะคะ เขาฝันว่ารถพังกระจกแตกทั้งคันเลย ทะเบียนรถก็คือ 1755 ส่วนผู้หญิงอีกคนบอกว่าฝันว่าขับรถตกน้ำ ทะเบียนคือ 153 ค่ะ ฝันที่ 4 เป็นผู้ชายฝัน ฝันว่าขับรถตัวเองที่ใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ขับขึ้นเขา ทะเบียนรถคือ 2579 ค่ะ มาต่อฝันที่ 5 นะคะ ผู้หญิงฝัน ฝันว่ารถหาย เดินหายังไงก็ไม่เจอ หาจนเหนื่อย เหนื่อยจนสะดุ้งตื่น ทะเบียนรถก็คือ 9973 อีกคนฝันคล้ายกันคือเลขทะเบียนคล้ายกันเลยนะคะ เขาบอกว่าฝันว่าหารถไม่เจอค่ะ เดินหาจนทั่ว ทะเบียนรถก็คือ 2973 ผู้ฝันบอกว่าฝันถึงรถทีไรชอบออกหวยไทยค่ะ ต่อที่ฝันที่ 6 นะคะ ผู้ชายฝัน ฝันถึงพ่อตาที่เสียชีวิตไปร่วม 20 ปีแล้วนะคะ เสียไปนานแล้วไม่ค่อยได้ฝันถึง ท่านเป็นหมอธรรมเก่ามาก่อนค่ะ สมัยที่ยังมีชีวิตอยู่มักจะมีคนมาขอเลขขอหวยท่านอยู่เรื่อยๆ ในฝันพ่อตาบอกว่าไม่มีอะไรจะให้ มีแต่บั้งไฟให้เอาไปจุดให้มันขึ้นนะ ผู้ฝันบอกว่าได้มาแล้วจะไม่เอาไปจุดหรอก กลัวมันอันตรายกับคนอื่น แล้วแกก็เลยบอกว่างั้นให้ไปจับเอาปลา ผู้ฝันก็จับเอาปลามาได้3ตัวค่ะ แล้วตาก็บอกว่ามีให้แค่นี้แหละ ผู้ฝันก็เลยบอกว่าอยากได้เลข ไม่บอกเลขบ้างเหรอ ตาก็เลยบอกเลขมานะคะ3ตัวหางเดียวเลยก็คือ583ค่ะ ฝันที่7เป็นคุณยายฝันค่ะ ฝันเห็นคนคลอดลูก แต่ไม่เห็นเด็กนะคะในฝันเห็นแต่แม่เด็ก ในฝันเลือดไหลออกเต็มบ้านเลยค่ะ แล้วแม่เด็กก็บอกกับผู้ฝันว่าถูกข่มขืนด้วยเลือดก็เลยออกเยอะ บ้านเลขที่ในฝันก็คือ229นะคะ ส่วนคนที่คลอดลูกในฝันอายุ70ปี เท่ากับผู้ฝันเลยค่ะ ฝันที่8ผู้หญิงฝันค่ะ ฝันว่าได้กลับบ้านเก่าไปทำบุญค่ะ เพื่อนก็เกี่ยวข้าวมาให้นะคะ มัดมาทั้งต้นเป็นกำๆใส่มาเต็มท้ายรถนะคะ บอกว่าให้เอาไปตีเอาเอง แล้วเพื่อนคนที่ตายไปแล้วนะคะ ก็มาหาด้วย มาถึงก็มาจุดไฟเผาท้ายรถของผู้ฝัน แล้วก็ร้องตบมือบอกเลขออกแล้ว เลขออกแล้ว 85 ออกแล้ว 85 ในฝันโกรธเพื่อนมากที่มาจุดไฟเผารถ เผาไหม้จนทะเบียนรถหลุดออกมาห้อยต่องแตงนะคะ เลขทะเบียนรถคันนั้นก็คือ 9557 ค่ะ ฝันที่ 9 ค่ะ ผู้ชายฝัน ฝันว่าคุยกันเรื่องตัวเลขกับคนรู้จักนะคะ ผู้ฝันถามว่างวดนี้ได้เลขอะไรมาบ้าง ในฝันเขาก็หยิบเอากระดาษมาจดเลขให้ค่ะ พอผู้ฝันเอามาดูก็เห็นว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์ลงท้ายด้วยเลข 509 ส่วนเลขหน้าผู้ฝันบอกจำไม่ได้นะคะว่าเขาเขียนอะไร พอตื่นมาผู้ฝันก็ไปเปิดเบอร์โทรของคนที่ฝันถึงดูค่ะ แล้วเลขก็ลงท้ายด้วย 909 ซึ่ง2ตัวหลัง 09 นั้นตรงกันนะคะกับเลขในฝันเลยค่ะ ฝันที่ 10 ค่ะ ผู้หญิงฝัน ฝันเห็นรถพี่ชายคว่ำแบบหงายท้องสี่ล้อชี้ฟ้าเลยนะคะ แล้วพี่ชายอีกคนก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวจะพี่กลับให้เหมือนเดิม จากนั้นก็เข้าไปขับค่ะ ขับแล้วก็ยังไม่กลับมาเหมือนเดิมนะคะ รถก็ยังคงเอียงตะแคงอยู่ ส่วนพี่ชายที่ฝันว่าขับรถคว่ำนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ อายุ 47 ปี ทะเบียนรถของพี่ชายคือ 139 เธอเล่าฝันสองฝันนะคะ อีกฝันหนึ่งนั้นเล่าว่า ฝันว่ายายทวดมาหาที่บ้าน มาถามว่าได้ไปงานศพยายไหม ผู้ฝันบอกว่าไปแต่ว่ากลับมาแล้ว ยายก็เลยบอกว่างั้นก็ให้อยู่ดีมีสุขนะ ยายกลับก่อนละ แล้วยายก็จากไปค่ะ ในเรื่องจริงยายทวดของผู้ฝันนั้นเพิ่งจะเสียได้3 วันเองนะคะ จากนั้นก็มาเข้าฝันหลานค่ะ บ้านเลขที่ของผู้ฝันคือ 139 อายุของยายทวดคือ 90 ปีค่ะ แถมอีก2ฝันเล่าไว้สั้นๆนะคะ เป็นผู้หญิงฝัน ฝันว่าบ้านถล่มลงมาทั้งหลัง บ้านเลขที่ 103/151 ค่ะ อีกคนเป็นผู้หญิงเช่นกัน ฝันว่าบ้านลุงไฟไหม้ บ้านเลขที่ลุงคือ 178/1 รับชมรับฟังโดยใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ ความฝันนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ แอดขอให้ทุกคนโชคดี ถูกหวยร่ำรวยกันทุกคนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ